มายากลชุดโดมิโนแสนกลจากบริษัท Kasem Magic Club นี่คือตัวโดมิโนทั้งหมดนะครับ และเราจะมีคำทำนายไว้แล้วก็เสกคาถาก่อนนะครับคำทำนายนะครับ พอเขาต่อตัวสุดท้ายนะครับ ตัวต้นกับตัวปลายจะเหลือภาพอะไรที่ให้ต่อนะครับ เราเริ่มคำทำนายโอ้ จะเหลือโลโก้ Kasem Magic อันนี้ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับที่จะหลงเหลือ รูปหัวใจจะเหลือโลโก้และรูปหัวใจนะครับ ลองต่อดูนะครับ เอาละครับ เริ่มต่อเลยครับ ดูครับ คำทำนายเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนแล้วก็กำไว้ก่อนได้นะครับ โดยไม่ต้องให้ผู้ชมรู้แต่นี้การบันทึกเทปเราให้เห็นเลยได้ยินกันเลยว่า ตัวต้นกับตัวปลายเนี่ยจะเหลือโลโก้กับรูปหัวใจดูนะครับ และคำทำนายนี้สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ ดูนะครับเขาสามารถต่อดูนะครับ ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า เหลือโลโก้กับรูปหัวใจหรือเปล่านี่ครับต่อเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเราเริ่มจากสมมุติโลโก้นะครับ ตัวแรกเลยเห็นไหมครับ เริ่มต่อปุ๊บนี่ครับ ต่อไล่มาเลยครับปุ๊บไล่มาเรื่อยๆครับ จนตัวสุดท้ายครับนี่ครับก็เป็นรูปหัวใจเห็นไหมครับคำทำนายก็ถูกต้องก็คือโลโก้ของเราจะเหลือโลโก้และรูปหัวใจ คราวนี้จะเปลี่ยนใหม่เริ่มคะเลยครับ เริ่มคะใหม่ได้เลยครับเอาคะ คะเลยครับ คะเลยคราวนี้ คะไปเรื่อยๆคะไปเรื่อยๆดูครับ อ้าวคะเลยครับคะคะคะดีๆเอาโลโก้เราวางไว้ตรงนี้ก่อน Kasem Magic Club อ้าวเริ่มต่อครับคำทำนายเราก่อนคำทำนายใช้ไม้เท้าเสกโอ้เพียงคำทำนายจะอยู่เป็นรูป ดาวนะครับ ดาวกับ โพธิ์ดำอ่าเหลือสองเหลือตัวนี้เลยครับ ดาวกับโพธิ์ดำดูนะครับ จะเหลือตัวนี้ออกมา ดาวกับโพธิ์ดำจริงหรือเปล่านะครับเอาเริ่มต่อเลยครับ ดูครับคำทำนายครับ ตัวต้นจะเหลือดาว ตัวท้ายก็จะเป็นรูปโพธิ์ดำดูครับ คำทำนายนี้เราสามารถจะเขียนไว้แล้วให้ กำไว้ได้นะครับ ให้ผู้ชมหรือนักแสดงกำได้เลย แล้วเรามาเฉลยกันตอนหลังว่าถูกต้องหรือเปล่า นี่ครับ คำทำนายเปลี่ยนใหม่ไปได้เรื่อยๆนะครับ ดูนะครับเรา คำทำนายจะถูกหรือเปล่าครับ รูปดาวและโพธิ์ดำ ตัวต้นกับตัวปลาย นี่ครับ เริ่มจากดาวก่อนนะครับ นี่ปึ๊บไล่มาครับ เห็นไหมครับ ถูกต้องนะครับ ต่อกันถูกต้องเลย นี่นี่นี่ไล่มาเรื่อยๆครับ จนถึงอันสุดท้ายครับ นี่ครับ เป็นโพธิ์ดำเห็นไหมครับ ดาวและโพธิ์ดำและนี่ครับ คือคำทำนายที่ถูกต้องจาก โดมิโนแสนกลนะครับ และโดมิโนแสนกลอันนี้ครับ จากบริษัท Kasem Magic Club ผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้นะครับ บ๊ายบาย